จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนี่ก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ได้จากการหมักน้ำมะพร้าวอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำนะครับก็เป็นมะพร้าวนะครับแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำนมเปรี้ยวหนึ่งขวดตัวนี้ก็มีแป้งข้าวหมากขั้นตอนและวิธีการทำนะครับผ่ามะพร้าวเอาเฉพาะน้ำเราก็จะเติมนมเปรี้ยวลงไปต่อไปเราก็จะเติมแป้งข้าวหมากสุดท้ายเลยก็คือซีอิ๊วดำพอใส่แล้วเราก็คนให้เข้ากันผักก็จะใบเขียวแล้วก็สวยมากเพราะว่าตัวนี้นี่เป็นฮอร์โมนนะครับสูตรนี้เนี่ยรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ ในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับ
อาจารย์ครับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวคืออะไรครับ
จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนี่ก็คือเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ได้จากการหมักน้ำมะพร้าวซึ่งจะเป็นส่วนประกอบของจุลินทรีย์หลายตัวมากนะครับถือว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้เลยก็คือสามารถใช้แทนจุลินทรีย์ชนิดต่างๆได้เลยแล้วก็ใช้เพิ่มประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ชนิดอื่นนะครับครับซึ่งถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ชนิดอื่นนะครับอย่างเช่นเรานำไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำนะครับก็เป็นมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวสองลูกซึ่งเราจะผ่ามะพร้าวแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวสดๆเลยนะครับเราจะใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ได้นะครับหรือเป็นมะพร้าวแกงแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวดตัวนี้ก็มีแป้งข้าวหมากส่วนอุปกรณ์และภาชนะอื่นๆก็มีภาชนะที่ใช้ผสมตัวนี้แล้วก็มีมีดไว้ผ่ามะพร้าวนะครับมีกรวยไว้กรอกแล้วก็มีขวดไว้ได้ทำการหมักแล้วก็มีช้อนไว้คนนะครับ ประโยชน์ของมะพร้าวในการมาทำน้ำหมักก็คือในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์อยู่หลายชนิดนะครับ แล้วก็มีสารอาหาร อีกหลายชนิดนะครับซึ่งเป็นอาหารชั้นเลิศของจุลินทรีย์นะครับที่เราจะขยายแล้วก็จะมีพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสารไซโตไคนินนะครับจากน้ำมะพร้าวตัวนี้จะเป็นตัวช่วยขยายเซลล์พืชนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี นมเปรี้ยวนะครับเราจะอาศัยตัวจุลินทรีย์ที่เป็นแลคโตบาซิลลัสจากนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็มาเลี้ยงใส่น้ำมะพร้าวนะครับเราจะอาศัยว่าเราจะขยาย จุลินทรีย์กลุ่มนี้ด้วยนะครับ แป้งข้าวหมากนี่เป็นยีสต์เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งแล้วก็จะขยายในน้ำมะพร้าวเหมือนกันนะครับก็คือเราทำพร้อมกันไปเลยตัวนี้แป้งข้าวหมากเนี่ยจะช่วยในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้ดีนะครับ ตัวซีอิ๊วดำนี้นะครับเราจะเอามาพรางแสงนะครับเพราะว่าในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้นี่จะไม่ค่อยชอบแสงเพราะว่าเขาอยู่ในกะลามะพร้าวเขาไม่เคยโดนแสงเราจะใช้ซีอิ๊วดำเนี่ยเป็นตัวพรางแสงให้เขานะครับ ขั้นตอนและวิธีการทำนี่ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราผ่ามะพร้าวเราจะผ่าเอาเฉพาะน้ำนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับมะพร้าวที่แก่แล้วเราเอามาทำได้ไหมครับ
มะพร้าวที่แก่แล้วก็ทำได้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ใครอยู่ใกล้ตลาดที่เขาขายมะพร้าวกะทินะครับที่เขาทำบดๆแล้วไว้สำหรับทำกะทิเขาจะผ่าแล้วเอาน้ำมันทิ้งนะครับถ้าใครอยู่ใกล้ก็ลองขอซื้อแล้วก็มาทำดูครับตัวนั้นจะเยอะมากครับครับหลังจากที่เราผ่าเอาน้ำมะพร้าวเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมนมเปรี้ยวลงไปนมเปรี้ยวนี่เราใช้ขวดเล็กนะครับ
ถ้าเกิดเราไม่มีนมเปรี้ยวเราไม่ใส่ได้ไหมครับอาจารย์
ต้องเป็นนมเปรี้ยวนะครับเพราะว่านมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์กลุ่มแลคโตบาซิลลัสจุดประสงค์ในการทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวเนี่ยเราต้องการจุลินทรีย์ที่เป็นกลุ่มของแลคโตบาซิลลัสด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมแป้งข้าวหมากนะครับแป้งข้าวหมากเราใช้นิดเดียวเราแค่หักมานิดเดียวนะครับแล้วก็ขยี้ขยี้ให้ละเอียดผสมลงไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มของยีสต์ถ้าเกิดไม่มีแป้งข้าวหมากแต่ท่านสามารถหาซื้อข้าวหมากที่ทำแล้วไว้รับประทานเราสามารถใช้เป็นน้ำข้าวหมากก็ได้นะครับส่วนสุดท้ายเลยก็คือซีอิ๊วดำนะครับวัตถุประสงค์ของเราเราจะเอาไปช่วยพรางแสงให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวที่มีอยู่ในน้ำมะพร้าวเราก็จะใส่แบบประมาณช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งก็พอครับตัวนี้ พอใส่แล้วเราก็คนคนให้เข้ากัน ครับหลังจากที่เราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเรียบร้อยต่อไปเราก็จะกรอกใส่ขวดก็คือมันเป็นขั้นตอนการหมักนะครับครับเมื่อเรากรอกใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาแต่ให้ปิดพอหลวมๆเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะขยายตัวได้เร็วมากนะครับแล้วก็จะเกิดแรงดันอากาศค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเกิดปิดแน่นเกินไปเนี่ยขวดอาจจะแตกได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มก็คือมันเป็นขบวนการของการหมักแล้วเราก็เก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดพอเราเก็บไว้ในที่ร่มเนี่ยเราก็ต้องรอระยะเวลากว่าที่จะใช้ได้นี่ก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับเราถึงสามารถที่จะนำไปใช้งานได้การนำไปใช้งานนะครับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวเนี่ยการใช้งานค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เพราะว่ามีจุลินทรีย์เนี่ยหลายชนิดมากอย่างเช่นเราเอาไปทำปุ๋ยหมักเอาไปราดรถกองปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะใช้อัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับราดลงบนวัสดุที่จะทำปุ๋ยหมักหรือไม่เราก็เอาไปปรับปรุงดินนะครับปรับปรุงหน้าดินให้มีความร่วนซุยให้ดินฟูขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้ ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรผสมกันแล้วก็ราดเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะไปทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นหัวเชื้อแทน อี เอ็ม ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับการนำไปฉีดพ่นสำหรับพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือเราสามารถนำไปผสมน้ำประมาณ สิบซีซีนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเนี่ยแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะประสิทธิภาพสูงนะครับครับสำหรับคนที่ทำแล้วนะครับหรือว่าทำไว้เยอะๆเนี่ยมีน้ำมะพร้าวเยอะเนี่ยทำแล้วก็ใช้แทนฮอร์โมนไว้ฉีดพ่นพืชผักสวนครัวได้เลยตัวนี้เพราะว่าประโยชน์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับสารอาหารเยอะ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับหลังจากที่เราหมักแล้วเป็นแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้งานก็ตามอายุของจุลินทรีย์ทั่วไปนะครับไม่เกินหนึ่งปีเราทำแล้วเราก็ใช้ต่อไปเท่าขยายเชื้อต่อนะครับเราก็เติมอาหารคือโดยทั่วไปของจุลินทรีย์เราต้องทำแบบนั้นนะครับ ครับนี่นะครับตัวอย่างจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับหลังจากที่เราหมักไปแล้วห้าวันเนี่ยก็จะมีฟองอากาศขึ้นมีวุ้นขึ้นนะครับ ครับวิธีการผสมในการลดพืชผักนะครับเราจะผสมในอัตราส่วน สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับบัวเราเอาน้ำมาแค่ สิบ ลิตรนะครับเราก็จะใช้แค่ ห้าซีซี หรือสองฝา เราผสมเสร็จเราก็ใช้มือกวนหน่อยนึงนะครับต่อไปก็คือการลดเลย นะครับ หลังจากที่เราทดลองทำแล้วก็ใช้งานแล้วนะครับลักษณะของผักก็จะใบเขียวตั้งนะครับแล้วก็สวยมากเพราะว่าตัวนี้นี่เป็นฮอร์โมนนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับถ้าเกิดมีน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวแก่ที่ไม่ได้ใช้จะทิ้งก็ลองมาทำสูตรนี้ดูนะครับสูตรนี้เนี่ยค่อนข้างประโยชน์เนี่ยจะเยอะรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ